สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน ปี 2567 นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ 1 เมษาไปจนถึงวันที่ 15 เมษาโดยประมาณนะคะ ซึ่งเราก็จะจัดทำคลิปวิดีโอคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนและปักหลังของเดือนไว้ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ได้ฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์นี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวค่ะ แต่การพยากรณ์แบบรายปักรายเดือนหรือรายสัปดาห์ อาจจะพิจารณาที่ดาวพระจันทร์ไม่ได้ เพราะมีการโคจรเปลี่ยนราศีทุกๆ2วันนะคะ โดยประมาณนะ เราจึงยึดดาวพระพฤหัสบดีมาเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ และในขณะนี้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็นราชาโชค อยู่ในราศีเมษอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตา ส่งผลดีอย่างมากต่อชาวกรกฎในแง่มุมของการทำงานค่ะ และดาวพระพฤหัสก็จะมีการเดินดีขึ้น คือเดินเสิร์ชเดินเร็ว ลักษณะของการเดินเสิร์ชเดินเร็วจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีกำลังที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เพราะดาวเดินเสิร์ชนั่นหมายความว่าดาวมีกำลังเข้มแข็ง เจ้าชะตาก็ได้รับอิทธิพลจากดวงดาวตัวคุณจะมีพลังใจที่เข้มแข็ง มีแรงกายที่เข้มแข็ง มีความกระตือรือร้น รวมถึงได้รับการส่งเสริมผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ และคนรอบข้างก็จะเกื้อกูลดีมากๆชาวลัคนาราศีกรกฎในระยะปักแรกของเดือนเมษายน ปี 2567 นี้ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไร ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นคุณค่าในตัวคุณค่ะ จะเห็นศักยภาพในตัวคุณ ก็ขอให้คุณทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่เต็มกำลังได้เลยนะคะ และข่าวดีของชาวลัคนาราศีกรกฎประการต่อมาคือ ในระยะปักแรกของเดือนเมษายน ปี 2567 นี้ดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรแยกออกจากกันแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยดาวศุกร์และดาวเสาร์ถือเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรู ได้โคจรร่วมกันอยู่ที่ราศีกุมค่ะ ส่งผลมายังชาวลัคนาราศีกรกฎให้เกิดความเคร่งเครียดความวิตกความกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การเงินการทอง หรือแม้แต่เรื่องของการทำงานต่างๆ ปัญหามันค่อนข้างจุกจิกเลยทีเดียวแต่พอจังหวะเมษายนนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์จะแยกออกแล้วค่ะ ดาวพระศุกร์จะก้าวเข้ามาสู่ราศีมีน โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดค่ะ ได้เกณฑ์ที่เข้มแข็งต่อดวงชะตาเป็นอย่างมาก แล้วก็แยกกันกับดาวพระเสาร์แล้วไม่เจอกันแล้ว แยกกันกับดาวคู่อริคู่ศัตรูแล้ว ก็ส่งผลดีทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีจิตใจที่เข้มแข็งเบิกบานมากยิ่งขึ้น มีความโล่ง มีความโปร่งสบาย หยิบจับทำสิ่งใดมันจะมีโอกาสราบรื่น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่ารีบร้อนจนเกินไปนะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมต่างๆค่ะ ในด้านการงาน ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ คุณอาจจะต้องระมัดระวังการติฉินนินทาสักหน่อยนะ ให้ระมัดระวังศัตรูในที่ลับ ศัตรูที่ไม่เปิดเผยตัวเองอะค่ะ มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะถูกติฉินนินทาว่าร้าย ใส่ร้ายป้ายสี หรือมีคนมาคอยจ้องจับผิดคุณอยู่ เพราะฉะนั้นการวางเนื้อวางตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การดูแลบุคลิกภาพ การพูด การเจรจาต่างๆ ต้องดูให้ดี คนคอยเพ่งเล็ง คนคอยจับจ้องคุณอยู่นะคะ การรู้จักกาลเทศะหรือทำอะไรที่มันไม่ผิดศีลธรรมเนี่ย อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎประพฤติ แล้วก็วางตัวให้ดี คนอื่นๆก็จะเข้ามากล้ำกลายคุณไม่ได้ และข่าวดีของชาวกรกฎก็คือ มีดวงนารีอุปถัมภ์ คนเพศหญิงจะช่วยเหลือดีมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่พี่สาว ญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิง หรือหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิง ลูกค้าที่เป็นคนเพศหญิง หรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศหญิงก็ได้ นะคะ จะช่วยเหลือคุณได้ดีมากกว่าคนเพศชาย และการช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ ก็คือมีเกณฑ์ที่เขาจะช่วยเหลือคุณ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปช่วยเหลือเขา แลกเปลี่ยนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลักษณะนี้ค่ะ ซึ่งมันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ดีๆกับคนเพศหญิงคนนี้ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังประการต่อมาคือ เรื่องของอารมณ์ค่ะ อารมณ์ร้อนมาก หงุดหงิดง่ายมากนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบตัวได้ง่าย หัวเสียง่าย มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะทำอะไรบางอย่างผิดพลาดเนื่องจากการตัดสินใจที่รวดเร็วจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้บอกให้คุณเนี่ยเป็นไปยังคำพยากรณ์นี้นะคะ คือคำพยากรณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อให้คุณได้วางแผนให้คุณได้เตรียมรับมือ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้คุณระมัดระวังป้องกัน อย่าวิตกกังวลมากจนเกินไป ส่วนอะไรที่ดีๆก็ให้น้อมรับพลังงานดีๆเหล่านี้ไปได้เลยนะคะ สิ่งที่สมัยอยากจะเตือนกันก็คือการตัดสินใจเร็ว มันทำให้เกิดความผิดพลาด คุณต้องพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรอบคอบ ช้าๆลงหน่อยไม่เป็นไรไม่เสียเวลานะคะ ขอให้คุณนึกคิดแบบนี้ก่อนในระยะนี้นะ ต่อมาพิจารณากันในแง่ของการเงินการทองกันบ้างค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีมุมที่ตึงๆบ้างในบางครั้งนะคะแต่ก็ยังจัดการเงินได้ดียังมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะแต่แม้ว่าจะมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องก็ยังเป็นช่วงจังหวะที่ไม่เหมาะจะให้ใครหยิบยืมเงินไม่ควรที่จะไปเซ็นร่วมหุ้นร่วมลงทุนหรือไปค้ำประกันอะไรให้ใครมีโอกาสที่จะถูกหลอกหรือว่ามีความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นได้เพราะว่าดาวพระพุธและดาวพระราหูยังโคจรร่วมกันอยู่คนที่คุณเคยไว้ใจก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไว้ใจได้ในระยะนี้นะคะเพราะฉะนั้นพยายามพึ่งพาตัวเองแล้วก็พยายามใช้เซนส์ลางสังหรณ์ของตัวเองช่วงนี้เซนส์ดีลางสังหรณ์ดีค่ะถ้าเอาเซนส์ลางสังหรณ์มาใช้ในแง่มุมของการทำธุรกิจทำการงานเนี่ยคุณก็จะมองออกเลยว่าใครเข้ามาดีใครเข้ามาร้ายนะคะหรืองานลักษณะนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบไหนแนวไหนควรจัดแบบไหนผลิตภัณฑ์แนวไหนกำลังมาการทำธุรกิจแนวนี้จะรอดไหมไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจะพอคาดการณ์สถานการณ์ต่างๆได้ดีถ้าคาดการณ์ในเรื่องของคนคือการร่วมมือกับคนคนนี้เนี่ยมันจะราบรื่นไหมนะคะหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้ควรจะวางตัวอย่างไรอะไรลักษณะนี้ค่ะเอาเรื่องของเซนส์เอาเรื่องของลางสังหรณ์มาใช้เกี่ยวกับด้านการงานให้เกิดประโยชน์หากจะเอามาใช้ในแง่มุมของการเงินก็เป็นในเรื่องของการลงทุนค่ะอย่างเช่นกองทุนการเทรดหุ้นน้ำมันทองคำเหรียญต่างๆสามารถที่จะใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์มาร่วมกันกับองค์ความรู้ที่คุณมีได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะรวมไปถึงคำพูดการเจรจาต่างๆพยายามใช้วาทศิลป์ให้ดีนะคะ เรื่องของสุขภาพค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะต้องระมัดระวังออฟฟิศซินโดรมนะโรคที่เกี่ยวข้องกับการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนอิริยาบถส่วนมากจะเป็นลักษณะของการนั่งอยู่กับโต๊ะนั่งอยู่กับที่นะคะก็ต้องพยายามเดินเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยนอิริยาบถด้วยนะคะและลำดับต่อมาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชาวกรกฎอาจจะต้องประคองความสัมพันธ์สักนิดนึงค่ะใครที่มีคู่มีคนรักนะคะในระยะนี้ดาวพระเสาร์โคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมภ์อยู่ในเรือนที่ไม่ค่อยจะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกรกฎสักเท่าไหร่ก็อยากจะฝากเตือนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะขอให้คุณใจเย็นสักนิดนึงบางทีเนี่ยพอคุณมีแฟนมีคนรักแล้วคุณมองว่าแฟนของคุณเนี่ยเป็นของตายจะพูดอย่างไรก็ได้นะคะจะใช้คำพูดรุนแรงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะไม่รักษาน้ำใจกันมันทำให้เขาเนี่ย คิดอะไรได้หลายๆอย่างนะหรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะออกห่างจากตัวคุณหรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะสวนกลับมาแรงๆจนคุณรับไม่ได้เช่นเดียวกันก็อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์คำพูดแล้วก็ความใจร้อนของตัวคุณเองนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะชาวกรกฎคะสมัยมองว่าดวงชะตาของคุณยังได้รับการคุ้มครองที่ดีจากดาวพระพฤหัสบดีที่เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานดังนั้นพยายามมุ่งมั่นในเรื่องของงานมากกว่าเรื่องอื่นๆนะความก้าวหน้าความสำเร็จจะส่งผลมาอย่างตัวคุณค่ะและถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใด ได้ผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆกับตัวเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินต่างๆได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงและน้อมรับพลังงานดีๆจากบุญกุศลที่คุณเคยทำมาเคยก่อร่างสร้างมาให้เป็นแรงผลักดันเกื้อกูลดวงชะตาให้คุณประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งสำเร็จค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ